ตัวการทานน้ำอุ่นนะคะก็จะช่วยกระตุ้นกลไกการหลั่งน้ำนมให้ดีขึ้น ตัวกลไกการหลั่งน้ำนมก็คือพวก let down reflex กระบวนการการกระตุ้นน้ำนมการหลั่งน้ำนมนี่แหละก็มีส่วนช่วยจริงๆนะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าคุณแม่บางบ้านที่แบบไม่ชอบทานน้ำอุ่นเลย แล้วก็ทานเป็นน้ำปกติได้ไหม อันนี้ยังยืนยันว่าได้นะคะ ส่วน แม่ๆที่อยากจะทานเป็นน้ำเย็น ก็เคยเจอหลากหลายมาก มันมันต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ตรงนี้ซิมก็อยากจะให้แม่ๆสังเกตตัวเองเอาอะนะคะ บางบ้านนะกินน้ำเย็นปุ๊บนมหายปั๊บ แต่มันก็หลากหลายปัจจัยอย่างเช่น กลางคืนที่ผ่านมาไม่ได้ปั๊มหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้เอาลูกเข้าเต้าไหมนอนหลับเพลินไหมอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้น้ำนมค้างเต้ามากๆ จนเปียกเสื้อแบบข้ามมาเป็น หกเจ็ด ชั่วโมงเช้ามาปั๊มไม่ออกกลายเป็นไม่มีน้ำนม แต่ว่าประจวบเหมาะกับเมื่อวานกินน้ำเย็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีหลายปัจจัยจริงๆค่ะ ก็ส่วนเนี้ยอยากจะให้ สังเกตตัวเองจะดีกว่านะคะ ทั้งรวมถึงเรื่องของอาหารด้วยที่ซิมจะแนะนำแม่ๆทุกคนเลยว่าสังเกตตัวเองดีที่สุดค่ะ เบเกอรี่ ไขมันนมเนย บางท่านกินได้ บางท่านกินไม่ได้ อาจจะชิมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็สังเกตตัวเองว่ามันทรมานต่อนมตัวเองไหม ไปดูที่ลูกซิลูกมีผื่นขึ้นไหม ผื่นขึ้นหรือเปล่า ช่วยให้ตัวเองได้สังเกตทั้งตัวเองและลูกด้วยนะคะ เพื่อที่จะมั่นใจว่า อืม ฉันทานได้จริงๆในตรงนี้ ในข้อห้ามข้อเสี่ยงตรงนี้ค่ะ